ทั้งเบิดที่เฮามาพากันเวียนปฏิบัติอยู่นี่ ก็เพื่อสิให้มันอยู่เหนือเวทนาให้ได้ คำว่าอยู่เหนือก็คือรู้ทันมัน บ่เป็นไปกับมัน เวทนาหมายถึงเอาสุขเวทนาหรือความยินดีพอใจนั่นแหละ กับความบ่ยินดีพอใจ สองอย่างนี่เป็นของคู่กันอยู่แล้ว <coughs> เฮ็ดจั่งใดเฮาสิรู้ทันมัน โดยบ่ไปคิดปรุงแต่งต่อในสิ่งที่เฮ็ดให้เกิดความรู้สึกในความยินดีพอใจได้ คือราคะ ความยินดีพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง ในสัมผัส แต่มีความคิดนึกปรุงแต่งต่อไป ก็เกิดเวทนาโลดล่ะ พอใจกับไม่พอใจสองอย่างเลย <coughs> นั่นแหละ แต่ว่าเฮามาฝึกเพื่อสิให้รู้ ให้มันทันโตใจ โตจิต โตคิด ให้มันทัน บ่ให้มันคิดปรุงแต่งไปในความพอใจ ถ้ามีความพอใจ ความบ่พอใจก็นำกัน และทุกอย่างมันก็เนื่องจากรูป เฮามาตัดเอาตัวรูปมันโลด อรูปก็เกิดต่อไป คือความรู้สึกอันเกิดจากความจำจินตนาการ อรูปก็เลย และรวมถึงอารมณ์ไปพร้อม อรูป <coughs> มันอยู่เหนือเวทนาให้ได้ บ่แม่นเวทนากายเด้ กายนี่เป็นปกติเจ็บปวดป่วยอยู่แล้ว กายนี่เฮาบ่ค่อยเว้าถึงมันปานใด เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดมันก็ตายอยู่แล้วนะ ได้ข้ามกายมาแล้วก็เหลือแต่ใจเท่านั้นแหละ ข้ามกาย บ่เป็นของเฮาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ บังคับบ่ได้อยู่แล้วแหม แต่ว่าปวดก็ไปหายาแก้ปวดตั๊ว ปวดแข้วไปถอนออก ปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหายนั่นแหละ <laughs> สิมีอีหยัง ฮ้อนก็หาแนวเฮ็ดให้มันเย็น หนาวก็เฮ็ดให้มันอุ่น หิวก็หาให้กิน เจ็บท้องเจ็บหยังก็ปวดถ่าย ก็ไปหาถ่ายออกกันนั่นเด้ นี่มันเป็นง่ายๆเด้นะ เฮ็ดให้มันสงบลง อุปสมะ สงบทางกายโดยกายสังขารนั่นนะ <coughs> คือเฮามาทำความเข้าใจที่พวกเฮาได้ยินได้ฟัง อนิจจา วต สังขารา นี่ อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข นี่ สังขารทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นของภายนอก อันเกิดจากรูปวัตถุ มีกาย หรือว่ามีกายเนี่ยของเฮาเอง มีกายเนี่ยยังนอกอยู่เด้นี่ มีกาย บ่แม่นสิเป็นรูปวัตถุสิ่งของสัตว์อื่น แล้วก็แม้กระกายเฮาเอง มันก็เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น แล้วก็ไหลเข้าไปสู่ความแตกดับเป็นธรรมดาเนี่ย นั่นแหละ จั่งว่าอนิจจา วต สังขารา บัดนี้อุปัทวายธัมมิโน อุปัทวะหมายถึงว่าสิ่งที่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นกระทบกระทั่ง โดยรูป โดยรส โดยกลิ่น โดยเสียง นะ อุปัทวะนี่ ยะธรรมเนี่ย คำว่าธรรมนี่คือทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นแหละ ที่กระทบกระทั่ง ธัมมิโน อุปปัชชิตวานี่บัด อุปชิตะ ทำอย่างไรเราจึงจะชนะมันได้ อุปะนี่คือสิ่งที่อุบัติ ชิตะแปลว่าชนะ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิชนะความคิดปรุงแต่งทั้งหลายได้เด้บัดนี้ นิรุชฌันติเนี่ย อุปชิตวานิรุชฌันตินี่ <coughs> เตสังวูปสโมเนี่ย เฮ็ดจั่งนั้น ถ้าผู้ใดระงับดับความคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากเป็นได้ ผู้นั้นก็แปลว่าเป็นผู้มีสุขอย่างยิ่งเท่านั้นแหละ จั่งว่า <coughs> อุปสมะ อุปะคืออุบัติขึ้น สมะหมายถึงสมถะ เนี่ย อุปะคืออุบัติขึ้น สมะก็คือสมถะนั่นแหละ เฮาสิ สมถะนี่รวมลงแล้วมาแล้วในสัมมาทิฏฐิ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิควบคุมความคิดทั้งหลายได้นี่แหละ ความคิด ฉะนั้นจึงมีวิธีอยู่อย่างรวดเร็ว ถ้าว่ารวดเร็ว คือลมหายใจเท่านั้นแหละ ผู้ใดเวลาเฮาอยู่ในลมหายใจได้ เข้าออก เข้าออก อยู่รู้อยู่แต่กับลมนั่น อันนั้นแหละ มันก็ชนะได้เท่านั้นเอง ชนะมั่งเป็นครั้งเป็นคราว แต่ว่าก็สั่งสมสืบต่อเนื่องไปเอานั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิ นั่นก็คือสมถะ สมถะคือการสำรวมจิต สำรวมความคิดนั่นเอง บ่ให้มันไหลไปกับสิ่งที่อุบัติขึ้น เกิดขึ้น นี่แหละ อุปสมานี่ อุปสมา สำรวม เห็นบ่ล่ะ สมามาจากสัมมาทิฏฐิล่ะ เป็นต้นแรก บ่ไล่ไปเบิดก็ได้ เข้าใจถูกอันเดียวก็เข้าใจถูกทั้งเบิดนั่นแหละ <coughs> เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสำรวมความคิดตัวนี้ได้ เลยเอิ้นว่าสมถะ เพราะเฮาเห็นผลแห่งความคิดปรุงแต่ง มีแต่ทุกข์เท่านั้น มีแต่ทุกข์ มีแต่เวียนว่ายตายเกิดเท่านั้น ทุกข์เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเกิดอารมณ์ เลยเอิ้นว่าอุปสมา อุปสรรค หรือสิ่งที่อุบัติขึ้น เกิดขึ้นนี่ สมาคือเฮ็ดจั่งใดสิสำรวมความคิดลงมาได้ เนี่ยเรียกว่าอุปสมานุสติ เห็นบ่ เรียกว่าอุปสมานุสติมีหยังแน่เนี่ย เฮาตัดเอาแต่ลมหายใจโลด <coughs> อนุสติ 10 อย่าง หรืออุปสมานุสติ 10 สิ่งที่กำจัด ภาคภาษาเรียนอันนี้ นี่ทฤษฎี หรือเรียนหนังสืออันนี้ เรียนซื่อกิเลส เรียนซื่อความคิด เพื่อสิให้เข้าใจ เมื่อก่อนก่อเกิดเป็นอารมณ์ได้ ความพอใจกับความบ่พอใจ โสมนัสก็คือความยินดีพอใจอย่างยิ่งนั่นแหละ โทมนัสความเสียใจอย่างยิ่ง ขัดเคืองใจตลอด จนเกิดเป็นปฏิฆะอาฆาตบาดหมาง เป็นเวรเป็นกรรมแก่เจ้าของแล้ว บ่ได้เป็นแก่ไผดอก แต่ว่าเฮามีวิธีที่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิสมถะ ก็คือเฮาเฮ็ดอาศัยอานาปานสติ คือรู้ลมหายใจเข้าออก อาศัยปีติ ปีติก็เป็นเครื่องปรุงแต่งอย่างหนึ่งก็จริง แต่ว่าเป็นเครื่องปรุงแต่งไปในทางที่สุข ซึ่งจะเป็นโสมนัส เป็นเครื่องหยุดความคิดอีกอันหนึ่งที่มันสิไหลไปทางบ่พอใจ <coughs> นี่มันก็เป็นความละเอียดอย่างหนึ่งโดยภาคภาษา เฮาบ่จักเว้าภาคภาษาปานใด มันเว้าบ่จบดอก ผู้ใดก็ซ่างที่รู้ลมหายใจเข้าออก มีอาการนิ่มๆ นวลๆ เนิบๆ เนิบๆ อยู่กับหัวเฮานี่ อยู่กลางหน้าผากเฮานี่ นั่นแหละ เฮาสิอยู่กับความรู้สึกนี่ เฮาสิอยู่กับความรู้สึกนี่ เฮาสิบ่เอาความรู้สึกนี่ออกไปอยู่กับความพอใจและบ่พอใจกับผู้อื่น อันเกิด ถ้าระงับความคิดได้ หยุดความคิดได้ ระงับความคิดได้ โดยอาศัยลมหายใจระงับความคิดได้เป็นเบื้องต้น จึงเรียกว่าปฐมะ เป็นเบื้องต้น เราเอาความรู้สึกมาอยู่กับตัวเองได้ คือลมเข้าลมออก เมื่อลมเข้าลมออกแล้ว มันบ่คิดไปหาผู้นั้นผู้นี้ บุคคลสัตว์สิ่งของ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันเกิดอารมณ์ในความพอใจและบ่พอใจบ่ได้ อาการปีติเลยเกิดขึ้น ปีตินี่คือเกิดจากความบ่คิดนั่นแหละ นี่แหละเอิ้นว่าอยู่กับเจ้าของ เอาความรู้สึกนี่อยู่กับเจ้าของ ถึงมันจะเป็นความรู้สึกอันเป็นอุเบกขา อทุกขมะเนี่ย เป็นอุเบกขาหนึ่ง บ่สุขบ่ทุกข์นั่นเอง อทุกขมสุขเวทนานี่ ไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็เลยเกิดอาการนิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผาก ผู้ใดเบื้องต้นแล้ว มีลมหายใจ แม่นสิมีคำบริกรรมพร้อมหรือบ่มี ก็บ่เป็นหยัง นี่เรียกว่าปฐมแรก <coughs> มีความรู้สึกแรก ต่อมามันบ่มีลมหายใจ คือเฮาบ่คิดนึกใส่ลมหายใจ แต่ว่าเฮาก็อยู่ในภาคแห่งกายคือเก่า นั่น เห็นบ่ล่ะ ก็อยู่ในหมวดแห่งกายคือเก่าเด้นี่ กายเวทนานั่น ทีนี้แค่ว่าบางทีที่เฮาฝึก ต้นแรกมันได้แล้ว ต้นแรกมันเข้าใจดีแล้ว คล่องแล้ว ในการรู้ลมหายใจปั๊บ อาการปีติเกิดปั๊บ บาดอันที่สอง บางทีคนที่เป็นใหม่ๆ ช่วงเฮาสิลุกขึ้นย่างเผลอไป คือบ่คิดอย่างอื่น คำว่าเผลอไปนี่ บ่คิดอื่น แต่ว่ามันสิแนมเห็นตอนเจ้าของลุกย่างนี่แหม ตอนเจ้าของลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนปึ๊บ หรือกำลังสิเคลื่อนร่างกายไปทางใหม่ปึ๊บนี่ อาการปีติมันเกิดขึ้นระหว่างกลางหัวเฮา นึบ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 เลย ก็อยู่กับความรู้สึกนั่นแหละ อยู่กับความรู้สึกที่ปีติมันเกิดตรงนั้นแหละ เป็นอุเบกขาแล้ว เพราะว่ามันบ่ได้ไปคิดหาผู้อื่น มันอยู่ในหมวดแห่งกายคือเก่า อยู่ในความระลึกถึงกายเคลื่อนไหวคือเก่า นะ เนี่ย ความคิดมันบ่ออก แต่ความคิดมันบ่ออกไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ มันก็บ่มีอารมณ์อันอื่นเกิดขึ้นได้ พอใจและบ่พอใจเกิดบ่ได้ ก็เป็นอุเบกขาคือเก่า เพราะเฮาอยู่ในกาย นี่เอิ้นว่ากายในกายคือเก่า อยู่ในอิริยาบถ จั่งซั้น ถ้าผู้ใดเข้าใจตัวนี้แล้ว ก็บ่ต้องไปหาต้นแรก แล้วก็บ่ต้องไปสงสัย ประคองความรู้สึกอยู่กับความรู้สึกอันนั้นแหละ ความรู้สึกนิ่มๆ นวลๆ กลางหน้าผากนั่นแหละ ปีติมันหลาย บ่ต้องไปบรรยายอิหยังมาก มันจั่งสิเกิดผ่านพามาดอก บัดนี้ถือเอาโลด คำว่าถือเอาโลด หรือทำความรู้สึกโลดว่า แม่นสิขนหัวลุก แม่นสินิ่มนวลกลางหน้าผาก แม่นสิโยกๆ อิ่มๆ สั่นๆ หรือสิไห้ จั่งซี้ ก็อยู่กับความรู้สึกนั้นโลด นี่เป็นฌานที่สองเด้บัดนี้ เป็นบทที่สองแล้ว ในความรู้สึกที่สองแล้ว แล้วถ้าผู้ใดคล่องในตัวนี้แล้วบัดนี้ มันสิขึ้นไปเที่ยวตัวที่สาม ทุกอย่างนี่อย่าลืมว่าควบคุมความคิดไว้เบิดแล้วเด้ แต่เริ่มที่หนึ่ง ปฐมบทที่หนึ่ง แล้วก็มาที่สอง ทุติยบทที่สอง อิริยาบถในการเคลื่อนไหวกายที่สอง อันที่สามบัดนี้บ่แม่นเคลื่อนไหวกาย สังเกตความคิดอิหยังบ่ออกก็แล้วแต่บัดนี้ มันบ่ออก บ่ได้อยู่ในลมหายใจ บ่ได้อยู่ในอาการปีติอันเกิดขึ้นจากร่างกายสัมผัสได้ บ่ได้อยู่ในความคิดอันคิดถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง สิมีความรู้สึกจิตเบากายเบา อันนี้ สิเป็นโล่งๆ สิเป็นว่างๆ นะ เลยเอิ้นว่าจิตเบากายเบา แต่เว้าโดยภาษาว่าเสวยสุขในนามกาย ก็บ่แม่นกาย มันก็เป็นนามกาย ก็เลยเอิ้นว่า จิตเบากายเบาก็ได้ เป็นโล่งๆ ว่างๆ ทั้งบ่มีลมหายใจ ทั้งบ่มีอาการปีติอันเกิดจากร่างกายที่เฮารู้สึกได้ แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ลึกเข้าไป นี่คือว่าเป็นโล่งๆ เบาๆ สบายๆ อยู่ในท่ามกลางความว่างๆ เบิ่งๆ ก็ว่าไป ถ่ายทอดความรู้สึกอันนี้มันยาก ผู้ใดเข้าไปรู้แล้วก็สิรู้ในตัวเองนั่นแหละ บัดนี้เฮาก็มีแต่แค่ว่าเฝ้าสังเกตเท่านั้นแหละ ที่จริงมันบ่ได้เฝ้าสังเกต มันสิเป็นระวังของมันเองดอก พอแต่มันคิดปั๊บ มันสิดึงมาทันทีโลด มันสิตัดปั๊บ ตัดปั๊บออก <coughs> ตัวที่สี่นะ เฮาบ่ทันได้เว้าถึงมันดอก มันสิเผลอไปเองนะ เว้าง่ายๆ ว่าเผลอหลับไปก็ได้ ฌานสี่เผลอหลับไปตัด เฮาบ่อยากเว้าให้มันเป็นอิหยังที่ว่าคนต้องไปไขว่คว้าใฝ่ฝัน เป็นผู้มีสติรู้อยู่กับความว่างอันแจ่มแจ่ม แจ่มแจ่มแจ้งแจ้ง เนี่ย เอาภาษามาว่ากันโพด เถียงกันนำภาษา ก็เลยบ่อยากว่า เฮาสิเอาความรู้สึกที่มันเป็นเลยมาเว้ากันเลย แจ้ง แต่ว่ามีสติรู้อยู่ซื่อๆ แต่ว่าออกมาแล้วเด้ยังเว้าได้ มันบ่ได้เว้าได้เด้ อยู่ข้างบน อยู่ตอนที่มันเป็นนั่นนะ เว้าบ่ได้ มันวาบไปนะ บางทีไปเป็น 2 3 4 ชั่วโมงเนี่ย คล้ายๆ กับแค่ว่า 1 นาทีดึงดี งงเนี่ย ตัวสี่ก็ซ่างตัวนั้นนะ มันบ่หาตั้งแต่ว่าต้องไปถึงฌานสี่ดอกจั่งสิบรรลุ ที่เขาพากันเว้า ว่าต้องฌานสี่สมาบัติ 8 จึงจะบรรลุ ทุกคนอย่างนั้นต้องมาตรฐาน บ่แม่น เขาเจ้านั่งฟังธรรมซื่อๆ มันเข้าฌานได้เดี๋ยวนี้ คือบรรลุหลายแท้ แล้วจั่งว่าพวกเฮาน่ะ สังเกตตัวเองโลด บ่ต้องไปเอาอันข้างนอกเข้ามาเทียบ ที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านมาเนี่ย ต้องได้ฌานสี่ทุกคนนะ ต้องแยกกายแยกจิต ต้องแบบนั้นแบบนี้นะ บ่ พระสารีบุตรฟังธรรมจากพระอัสสชิ ยืนได้ล่ะ ธรรมทั้งหลายเกิดแก่เหตุนี่ นึกปั๊บเข้าเลยนี่ เนี่ย คือความคิดเจ้าของทันทีปั๊บเข้ามา เมื่อเหตุทั้งหลายหยุดแล้ว สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจึงดับไป แน่ โอ้ นี่เลยมาหยุดที่ตัวคิดจึ๊กทันทีเลย นี่ไหม บ่ได้เข้าหยังเด้ล่ะนั่นน่ะ มันก็เป็นปฐมฌานแล้ว ปฐมหยัง ปฐมะ เพราะว่า เนี่ย เฝ้าสังเกตจิตเลยทีเดียว เป็นหนึ่งอยู่แล้วอันนั้นน่ะ มันก็หยุดกึก โอ้ ทันที สิระลึกต่อไปก็ระลึกไปบ่ได้ เพราะว่าห่วงหมู่ นี่แหละความว่าความอาลัยเด้อ ได้สัญญาไว้กับหมู่แล้ว ว่าถ้าได้รู้ธรรมบทใดบทหนึ่งแล้ว สิได้ไปปลดปล่อยสัญญาพันธนาการตัวนั้นไว้ นี่แหละที่มันเนิ่นช้า ถ้าเพิ่นฟังทีเดียวรวดเดียวเลย เพิ่นก็สิได้อยู่ดอก เพิ่นเลยบอกหยุดไว้ หยุดไว้ซะก่อน อย่าว่ากล่าวหลายไปกว่านี้ ผมยังมีหมู่อยู่นั่น ความคิดมันไปพุ้นล่ะ เห็นบ่ล่ะ นั่น แต่เดี๋ยวว่าฟังแล้วก็คือโสดาบันในทีเดียวโลด บัดนี้ดีใจพุ้นแล่นหาโมคคัลลา โมคคัลลา สมัยตะกี้บ่ได้เอิ้นกันว่าจั่งซั้นดอก โกลิตา โกลิตา เอิ้นใส่กัน ดีใจ ความเบิกบาน ความมันออกจากสีหน้าสีตา เห็นบ่ ดีใจ ผู้หมู่ก็เห็นความแปลกประหลาด แต่เก่าก็เคยเห็นหน้าดำคร่ำเครียด แต่ว่ามื้อนั้น มันผ่องใสออกมาทางกายได้ จักว่ามันผ่องใส มื้อนี้เป็นอิหยังจับแขนกันสั่น มื้อนี้เป็นอิหยัง แล้วเบิ่งผิวพรรณกายคือผ่องใสดีแท้ รู้สึกว่าท่านสิได้ตื่นเต้นแท้นะ อุปติสสะเป็นหยัง เป็นหยัง เดี๋ยวฟัง ตั้งสติเนี่ย เนี่ย เขาเจ้าบ่ได้ไปเข้าอิหยังสึงหมึงอยู่เด้ล่ะ <coughs> พอแต่ว่านั่น เพิ่นก็เทศน์ให้กันฟังต่อเด้ล่ะ ธรรมทั้งหลายเกิดแก่เหตุ เหตุดับแล้ว ธรรมทั้งหลายซึ่งปวงทั้งหลายมันก็ดับเองดอกว่าซั่น แน่ ก็บรรลุโสดานำกันไปโลดแหม นี่แหม ไปเว้าเฮ็ดหยัง อันเรื่องต้องเข้าสมาบัติ 8 จั่งซั้นจั่งซี้จึงจะได้ มันเว้ายากโพด อันนั้นเป็น บ่แม่นคำเว้าพุทธเจ้า นั่นแหละ มันพากันคิดนึกเอาเองจั่งซั้น บ่แม่น ให้ทุกคนนั่นน่ะ เบิ่งแค่ว่า ถ้าได้โดยปฐมบทมาแล้วนี่นะ รู้เท่าทันวิธีสังเกตความคิดของเจ้าของโดยอาศัยลมหายใจนั่นแหละ เป็นเครื่องอยู่ก่อน เฮ็ดแค่นี้ บ่ต้องไปอิหยังมากดอก บาดมันสิเป็นจั่งเป็นดอกนา แต่ตอนเฮาเป็นเฮานั่งรถอยู่ตั๊ว บ่ได้เป็นนั่งหลับตาเด้ล่ะ นั่งรถอยู่ โลกนี่หมุนจากขอบโลก จักรวาลก็หมุนจากขอบจักรวาลคือกันเด้ มันเป็นของมันเด้ นั่งคุยกันไปดีๆ นี่ จิตมีแต่กุศลเด้ ตอนคุยกันนั่นน่ะ คำว่ามีแต่กุศล คุยกันออกมาจากบ้านตาดนี่ ผ่านอำเภอเกิ่งมาแล้วก็มาขึ้นสู่ไอ้ หลังเขื่อนบ้านดุงอ่ะ อยู่หลังเขื่อนนั่นแหละเป็น บาดมันสิเป็นแล้ว วืบไปโลด มันเป็นของมันหมุนใส่กัน โลกก็หมุนแต่โลก จักรวาลก็หมุนแต่จักรวาล แต่ว่าเฮาอยู่ระหว่างกลางๆ ของมันเองนะ มันหมุนแล้วมันวึบใส่กัน ปีนสองเทื่อแล้วระเบิดแตกตึ้มออก เหลือแต่ความว่าง เฮายังไปสำคัญมั่นหมายในความว่างตัวนั่นแหละ ก็เลยว่า หากะบวชพุ้นละ ตะโดนนั่นแหละ สงสัยสิอยู่วาง 27 ปีขึ้นหลังมั้ง อันตัวนี้ มันก็จื่อได้คือเก่าเด้นี่ มันก็ยังจื่อได้เด้ มันบ่แม่นของไปจื่อมาอ่านมาแหม เว้าเดี๋ยวนี้อยู่ในความรู้สึกนั่นเดี๋ยวนี้เลยเด้ ธรรมดาเด้ บ่เคยลืมเด้ตัวนี้ มันเป็นจั่งซั้นของมันนะ นั่นแหละ อันใดที่มันเป็นจริง มันบ่มีลืมดอก มันบ่พ้นชาติหน้าก็ไปบ่ลืมคือเก่า ดึงเข้ามาหาหม่องนี้ก็บ่ลืมคือเก่า นอกจากลืมเด้อ จั่งสิเบิดชาติ เข้าใจบ่ล่ะ เพราะโลกมันสอนให้จำ ธรรมมันสอนให้ลืม แต่ยังจำอยู่มันก็ยังเกิด เข้าใจบ่ล่ะ ละ เฮ็ด มันเว้าง่ายโพดก็ว่าละเนาะ ก็เว้าง่าย มันก็ง่ายอีหลีแหละว่า <laughs> มันก็ง่ายอีหลี <coughs> บัดนี้เฮาบ่ต้องอิหยังมากดอก พยายาม เกิดหยังขึ้นก็ซ่าง ทุกคนจับต้นแรกให้ดี พื้นฐานอันแรกเด้อ ฐานที่ตั้งแห่งการกระทำอันมั่นคง เนี่ย ลมหายใจ จึงบอกว่าเกิดหยังขึ้นก็ซ่าง คิดบ่ออก บอกบ่ถูก อธิบายบ่ได้ เข้าสู่ลมหายใจโลด เนียนแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวในลมหายใจเลย นั่นแหละ อยู่แค่กับลมหายใจ มันสิไปไสวะ ได้ทุกกิริยาอาการนะ เกิดหยังขึ้นก็ซ่าง พวกเจ้าอยู่ในเหตุการณ์อันระทึกขวัญ รถกำลังแซง กำลังส่าย กำลังชนก็ซ่างหัวมัน ดึงเข้าลมหายใจโลด บ่ชนบ่ซันบ่แซง มันก็ไปตายอยู่หม่องอื่นคือเก่าหั่นล่ะ ขึ้นชื่อว่าตายแล้ว กลับเข้ามาพึ่งตนเองเลย ลมหายใจเลย จั่งว่าแต่คนน่ะ เอาลมหายใจนี่แหละเป็นที่ตั้งเอาไว้ อย่าไปสนใจแนวอื่นนะ มันจั่งสิเกิดขึ้นให้เห็นดอก อันแปลกๆ ประหลาดอันทั้งหลายเหล่านั้นนะ ตั้งแต่นั้นมา โอ้ย บ่อยากเห็นก็เห็น เป็นอีหยังก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นผีสางนางไม้เทวดาอินทร์พรหมรุกขภูมิเทวดา พญางูพญานก เห็นเบิดนั่นแหละ มันก็เห็น บ่อยากเห็นก็เห็น เนี่ย บ่ต้องเป็นต้องไปฝึกให้เห็น ถ้าไปหาฝึกให้เห็นส่วนมากมันสิถืกตั๋ว ตั๋วเจ้าของ เอาความคิดเจ้าของสร้างภาพเอง มารยาในสมาธิอันเจ้าของตั้งใจขึ้นมาให้มันเป็นนั่นแหละ เพราะมันไปนึกเอาไว้แล้วเด้ มันจึงเป็นนั่นพวกนั้น จั่งซั้นหลอกนะ จั่งว่าแต่ละคนน่ะ เอาปฐมบทแรกโลด เกิดหยังขึ้นก็ซ่าง กูต้องอยู่กับลมหายใจ นอกนั้นแค่เบิ่งความรู้สึกของมัน อันเป็นอาการปีติ นิ่มนวลอยู่บนหัว อยู่กลางหน้าผาก หรือขนลุก หรือโยก หรือสั่น หรือไห้ หรือเนื้อกระตุก หรือเย็นตามแผ่นตามหลัง หรือสิโพงขึ้น หรือสิลอยไปก็ซ่าง ลมหายใจนั่นแหละเป็นหลัก แต่เฮาไปคิดตามมันปุ๊บนะ ผลของมันคือทุกข์นั่นแหละ ถ้าไปคิดตามมันนั่นนะ แม่นสิไปยึดสุขอันตัวนั้นก็ซ่าง ผลของมันก็ทุกข์คือเก่านั่นแหละ ไปเกิดเป็นหยังก็ยังว่าทุกข์คือเก่า เพราะว่าเทวดาก็ทุกข์ เห็นบ่ พรหมก็ทุกข์นั่นน่ะ นั่นแหละ ผลของมันคือทุกข์ ดังนั้นเฝ้าระวังความคิด โดยอาศัยลมหายใจนี่แหละเป็นตัวยึดไว้ อยู่กับมัน ตายในลมหายใจบ่มาเกิดก็แล้วกันนา บ่มาอีกก็แล้วกันนา แม้มันสิเกิดอีก มันก็เกิดอีกครั้งเดียวเท่านั้นแหละ พุ้นอยู่ข้างบนเลย นั่นแหละจั่งว่าให้เป็นผู้มีจิตหนึ่งอยู่นี่ซะก่อน อยู่กับลม อย่าไปอยู่อย่างอื่น <coughs> หลายโพดดอก แต่สิเว้าเรื่องอันแปลกๆ นั่นนะ มีเบิดนั่นแหละ เว้าบ่เบิดดอก มันเห็นหลายโพด พวกสัตว์ทิพย์ สัตว์ในนิทานน่ะ มันมีอีหลีบาดนี้ มีเบิดนั่นแหละ ตอนนี้เอาสัตว์ที่เอาเห็นเดี๋ยวนี้ สุดสาครกับมาร <laughs> มังกร <laughs> อันนี้เห็นอยู่ นางพันธุรัตน์ <laughs> ซ้ำมันเปิดปากถ้ำ ขี่ม้านิลมังกรหนีจากมันโลด นี่สัตว์ของแท้ อันนี้เห็นว่าดี เอา พอ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา
สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา
สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา นะโม สัพพัญญุตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธรักขิโต โหตุ พุทธัสสัง มังคะลัง โลเก เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สักกา เกนะจิ อันตะราโย กาตุง ตถา เม โหตุ